Doctor, doctor, I spend my days alone with my heart, pancreas and kidneys jammed.
มาเที่ยวครั้งนี้ที่เชียงใหม่นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ผมได้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือพอดีจังหวะว่าผมโทรหาน้องคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเด็กเชียงใหม่แล้วก็แต่ผมเนี่ยรู้จักกับเขามาประมาณ เกือบเกือบสองปี ประมาณนั้นครับ น้องเปิ้ลเป็นคนที่ลุย ที่ผมรู้จักก็คือลุยทำทุกอย่างได้พี่ไม่มีอะไรที่คำว่าแบบไม่ได้ถ้าออกไป hang out กันปุ๊บเนี่ย ถ้าแสงไม่มาคือไม่กลับบ้านไม่เอาต้องต้องแบบต้องให้สุดต้องให้ peak ทุกอย่างแล้วผมเชื่อว่าเออเฮ้ยกิจกรรมที่เราจะไปทำเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเปิ้ลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเปิ้ลเป็นเด็กเชียงใหม่ซึ่งผมเนี่ยมาที่นี่แน่นอนเขาน่าจะช่วยเราได้เรื่องเหล่านี้ก็เลยแบบเฮ้ย เราน่าจะไปหาน้องหรือโทรหาน้อง แล้วให้น้องมาช่วยเราตรงนี้หน่อยไหมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพอดีจังหวะว่าผมก็เลยชวนน้องไปว่าเนี่ย พี่จะไปเที่ยวที่นี่จะไปทำกิจกรรมแบบนี้จะอย่างนี้สนไหมสนใจเปล่าไปเปล่า น้องบอกโอเคพี่ได้เลยผมก็กะแล้วว่าคำตอบของเปิ้ลมันน่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วว่าได้พี่ไปลุย
Me, heal me. I just want to be healthy. I just want to be healthy. The left leg goes before the right leg, baby. The five.
งานที่เปิ้ลทำเป็นงานที่เปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลรักเปิ้ลรักมาก ทั้งเต้นทั้งรำทั้งทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ performance เปิ้ลรู้สึกว่า มันมันมันเป็นช่วงเวลาที่เราเป็นตัวของตัวเองจริงๆในช่วงเวลาที่เปิ้ลทำงานไม่มีใครมากำหนดว่าเราจะต้อง ทำอะไรใช้สีหน้าแบบไหนหรือว่าแสดงท่าทียังไง เขาแค่จ้างงานเราไปทำงานและตลอดเวลาการทำงานในเพลงนั้น มันเป็นบทบาทของเปิ้ลที่เปิ้ลสร้างขึ้นมาเองมันมีความสุขมันเป็นตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา
ชื่ออะไรดีกว่า หนูชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออัญชุลีพรค่ะ
อัญชุลีพรชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องป้าง
น้องป้าง
ค่ะ คนนี้ชื่อว่าแสงดาวคนนี้ชื่อเล่นชื่อว่าน้องแก้ว
แล้วเนี่ย
คนนี้ชื่อว่าปานิดาคนนี้ชื่อเล่นชื่อว่าแป้ง
ไหนเต้นโชว์ซิบอกจะโชว์อะไรนะ
ร้องเพลงด้วยนะ
ค่ะ
นี่ชุดเล็กชุดอะไรอะครับ
ชูโมงค่ะ
ชุดมง
ใครปักให้แม่แม่ปักให้หรือเปล่า
ลา ลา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 
เรื่องนี้ขยับมาขยับมาขยับมา
ลาลา
ขยับมา
ลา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  อี ตูเนกุลูเทียตูเนกุดอยอกันนอตูเดยกออีเลสมอจิมวลิตูลอยูลอกลีตังกอ
เอาเอาเอาชื่อเอาชื่อเป็นภาษามงอ่ะ
เออเออเออ
ตั้งชื่อพี่หน่อย
พี่หนูตั้งชื่อให้
อ่า
ชื่อให้ว่า
ปีนกกู
โอ้
ปีนุกูแปลว่าอะไร
ยากเชียวปีนุกู
แปลว่าอะไรปีนุกู
นกจิ๊บเป้า
อุ้ย
อะ
หนูตั้งชื่อภาษาไทยพี่ พี่ชมพู่
เออไปกันใหญ่แล้ว
ไม่
อยากได้ชื่อภาษามงอ่ะ
เอาชื่อภาษามง
พี่ชื่อว่าพี่ป้างพี่ป้าง
ปัง
ชื่อเดียวกับหนูสิ
แป้งแป้งนู่นหรือแป้ง
นายป้างป้างป้างคนนี้
ป้าง
ก็ชื่อซ้ำหนูสิ
ไม่ใช่เออคนละแบบเรือป้างซัวหนูชื่อว่าป้างซัว
พี่ป้างเฉย
ใช่